สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรีนะครับ นี่ เป็นช่องทางนะครับในการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ QR code นี้นะครับ นี่เป็น WeChat นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิก FC ต่างประเทศครับ Line แอดนะครับ มี at sign นำหน้าครับ ตามด้วย TG 63 ตัวนะครับ สามารถ ส่งพระมาสอบถามได้นะครับนี่ยินดีรับเช่านะครับวันนี้มีมา 3 องค์ครับ เป็นพระสมเด็จปี 2509 นะครับนี่ องค์ที่ 1 องค์ที่ 2 องค์ที่ 3 นะครับนี่ ปี 09 ปี 09 อันนี้เป็นย้อนยุคครับ ปี 09 09 ย้อนยุคนะครับ เห็นไหม ด้านหลังครับ ปี 2509นี่แบบนี้ ลองเทียบดูนะครับนี่เห็นไหม พระค่อนข้างเนื้อค่อนข้างจะหดตัวใช่ไหมครับนี่เห็นไหม ด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะครับนี่ เห็นไหมพระค่อนข้างจะหดตัวนะครับ นี่ทั้งสององค์นะ แล้วมาดูนะครับ ปี253กว่าๆนะครับนี่ผมไม่แน่ใจปีไหนครับปี39หรือปี37หรือ35นะครับนี่เห็นไหม เนื้อหามวลสารนะครับนี่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเห็นไหมครับนี่ ความแข็งกระด้างของพระนะครับจะไม่อ่อนช้อยนะครับนี่เห็นไหม จะเป็นสี่เหลี่ยม เหลี่ยมๆคมๆนะครับส่วนปี2509ครับจะ คมๆหดตัวเห็นไหมครับนี่ ดูเห็นไหม ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบ ด้านขอบด้านข้างกันนี่เห็นไหม แล้วดูด้านหลังนะครับเทียบ เห็นไหม ความแข็งของเนื้อปี3กว่าๆนะครับนี่เห็นไหม ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ นี่ดูดีด้านหน้าเห็นไหม โอ้โห แข็งเลยครับนี่เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม พระปี2509นะครับจะหดตัวนะครับนี่ เรามาเทียบ ขอบนะครับทั้ง3ด้านนะครับนี่องค์ขวาสุดนะครับจะเป็นปี253กว่าๆนะครับนี่ส่วน องค์กลางและองค์ซ้ายครับจะเป็นปี2509นะครับนี่ใครที่อยากจะศึกษาก็ capture เก็บไว้ดูได้นะครับนี่เป็นขอบด้านข้างนะครับ ขอบด้านบนนะครับนี่ลองดู เห็นไหม นี่ก็เป็นขอบด้านล่างนะครับนี่อ่ะ ลองเทียบเก็บไว้ดูนะครับนี่ เห็นไหมโซนเนื้อเนี่ยจะแตกต่างเลย แล้วก็ขอบด้านล่างครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหม สีเนี่ยจะแตกต่างชัดเจนเลยความหดตัว ขององค์พระเห็นไหมครับนี่ แข็งๆแบบนี้กระด้างกระด้างแบบนี้นี่ ไม่ใช่นะครับ หลายๆท่านนะครับยัง ไม่รู้นะครับ บางท่านก็ตีรวมครับไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้ครับนี่ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับหรือว่า ใครมีแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับปี2509ครับก็สามารถ ส่งมาขายผมได้ครับนี่ที่ Line ครับ @tg63 ตัวนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับตามเบอร์นี้ได้เลยครับยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับนี่ หรือว่าใครสะดวกครับก็สามารถนำพระมาให้ชมได้ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับนี่ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องสิงห์บุรีก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ